เชิญ เดี๋ยวขอบันทึกภาพนิดนึงนะคะ เชิญทักทายเลยค่ะ ต่อด้วยกลุ่มไม้นะคะ กลุ่มอุตสาหกรรมไม้ของอำเภอสูงเม่นค่ะเรียนเชิญค่ะ แล้วกลุ่มผ้าทอโบราณ ผ้าทอพื้นเมืองนะคะ วันนี้เรามีรับรองอาหารเย็น
นะครับเข้าใจว่ามีความคับแค้นใจมีความอึดอัดตันใจเยอะ นะครับแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องธุรกิจของแพร่ดีกว่า นะครับ ก็ ต้องขอบคุณท่านวันนี้ก็เหมาะสมนะครับที่จะเรียกว่าท่านสสเพราะเมื่อชั่วโมงที่แล้วกกต.รับรองไปแล้วนะครับขอบคุณท่านวรวัฒน์ท่านสสวรวัฒน์ แล้วก็สสแพร่ทุกท่านที่ สมศักดิ์ศรีครับทำให้พรรคเพื่อไทยยกจังหวัดเข้ามานะครับผมเชื่อว่าเป็นการ ที่ได้รับเลือกเข้ามาเนี่ย เป็นเรื่องที่เหมาะสมสมควรเพราะว่าสสทุกๆท่านเนี่ยก็ได้ ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน นะครับได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง นะครับไม่ใช่ใช้โซเชียลมาเป็นตัวหาเสียงนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่ายินดีแล้วก็ ในตัวผมเองนอกจากเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาของทางคุณแพทองธารแล้วก็ได้รับมอบหมายจากทางพรรคให้มา ทำการ แก้ไขปรับปรุง เรื่องของ การเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับปรับโครงสร้างภายในพรรค ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่2ที่ลงมาเมื่อเช้าไปน่านมาวันนี้มาแพร่นะครับเป็นครั้งแรกที่เดินทาง ออกนอกพื้นที่ นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ผมไม่ได้เดินสายมาขอบคุณนะครับผมเดินสายมาเพื่อฟังปัญหาจริงๆนะครับไม่ใช่มาเพื่อที่จะ ขอบคุณหรือว่าสร้างกระแสนิยมไม่ใช่ นะครับอันนี้จะเป็นวิธีการทำงานใหม่ของพรรคเพื่อไทย โดยจะมีผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยไปทุกๆจังหวัดอาจจะมาซ้ำอีกก็ได้ หรือถ้าวันนี้หลังจากที่รับฟังปัญหาแล้วอาจจะมีคณะกรรมการย่อย เข้ามาคุยกับทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผังเมืองเรื่องของเกษตรเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อที่จะเขียนขั้นตอนในการทำงานจริงๆเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาจริงๆไม่ใช่มาแค่รับฟังแล้วก็เดินจากไปแล้วก็ อีก3 ปีครึ่งก่อนเลือกตั้งก็มาใหม่ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่เป็นความประสงค์แล้วก็คิดว่าวิธีอย่างนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางครั้งต่อไปของพรรคเพื่อไทยก็คงจะเป็นแบบนี้ในการทำลักษณะนี้ทุกควบคู่ไปทุกๆจังหวัดนะครับ เมื่อกี้นี้ได้ฟังหลายเรื่องนะครับผมเอาเรื่องสุดท้ายมาก่อนดีกว่านะครับที่ทางท่องเที่ยวได้บอกมาเนี่ย หลายๆอย่างที่ท่านบอกมาเนี่ยจริงๆแล้วอย่างเช่นจะเป็นหน้าร้านหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นหน้าที่ที่ทางพื้นที่ต้องคุยกันเอง ไม่ใช่หน้าที่ของภาครัฐที่ต้องทำ ถูกต้องไหมครับ ที่บอกไม่มีหน้าที่ไม่มีหน้าร้านไม่รู้ว่าเขาขายอะไรเวลานักท่องเที่ยวมา คือภาครัฐเองเนี่ยในฐานะถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเป็นศูนย์รัฐบาลเนี่ยเราไม่มีการที่จะต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำเรื่องพวกนี้ นะครับ ส่วนเรื่องค่าแรงเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่ขึ้นให้เขาเนี่ย ผมว่าคราวหน้าคุณวรวัฒน์ก็คงไม่ได้กลับเข้ามานั่งโดยในสสครับนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องค่าแรงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ แต่ว่าต้องขึ้นค่าแรงอย่างเหมาะสม แล้วก็ต้องเพิ่มรายได้คู่ขนานไป ไม่งั้นแน่นอนครับ ถ้าเกิดเพิ่มค่าแรง เป็นเท่าไหร่จะเป็น 450 หรือจะเป็น 400 บาทก็ตามที ถ้าเกิดรายได้ไม่ขึ้น ผมเห็นใจและผมก็เข้าใจ ว่าผู้ประกอบการไม่สามารถอยู่ได้ แต่ใน มิติเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดไม่ค่าแรงไม่ขึ้นให้เขา คนตัวเล็กเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เรื่องสนามบินเป็นเรื่องสำคัญเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ แต่ผมใช้คำนี้บ่อย ใช้คำนี้เยอะก็คือไก่ก่อนไข่หรือไข่ก่อนไก่ สนามบินจะมาได้ก็ต้องมีสถานที่ท่องเที่ยว ต้องมีธุรกิจ นะครับ ถ้าเกิดสนามบินมาโรงแรมยังมีอยู่ 2,000 ห้อง เพิ่มเที่ยวบินมาก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเกิดแพร่ไม่ได้รับการ ยกระดับให้เป็นมรดกโลก สายการบินเขาจะมาไหม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ที่ต้องหยิบยกมาพูดคุยตามบูธต่างๆ จากการที่ได้ฟังจากวิดีทัศน์ทั้งหลายเนี่ย ผมเชื่อว่าจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงมาก เห็นด้วย 100% ว่าต้องมีการทำอะไรเพิ่มมากขึ้น เมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวและกีฬามีแค่ 3 คนนะครับ การเขียนงบประมาณต่างๆ ก็คงเขียนได้ลำบากนะครับ ผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่หมักหมมมานาน แล้วก็ ต้องได้รับการแก้ไขอย่าง ฉับพลันนะครับ เรื่องของ การท่องเที่ยวเรื่องของเมืองรองเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยท่านได้พูดมาอย่างหนึ่งว่าอยากให้มาอยู่นานๆ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นหัวใจหลักของนโยบายการท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ถ้าเกิดท่านสังเกตดูเวลาคนเข้าไปฝรั่งเศสหรือไปอิตาลีหรือไปสเปนเนี่ยเขาไม่ได้มา 3-4 วันแล้วก็กลับ เข้ามาทีหนึ่ง12 วัน มาทีหนึ่ง10 วัน มายิ่งยาวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นภาระกับโครงสร้างพื้นฐาน สนามบินไม่จำเป็นต้องขยายก็ได้ สนามบินใหญ่นะผมพูดถึงสุวรรณภูมิ ถ้าเกิดมาทีหนึ่งแทนที่จะมาอยู่เฉลี่ยแค่ 3.7 วันต่อเที่ยวเนี่ย ถ้าเกิดมากันทีหนึ่ง10 กว่าวันเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์มากกว่า และก็ไม่ได้มาแค่เชียงใหม่ภูเก็ต พัทยาหัวหินกรุงเทพ ถ้ามาต้องมาเมืองรองอย่างแพร่ อย่างเมืองน่าน อย่างเมืองสุโขทัย นะครับ
มากเลยค่ะ ลองตัวนั้นอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะหล่อแบบกระชากวัยนะคะ
ลองสวมหน่อยได้ไหมคะ ลองสวม ท่านลองสวมหน่อยได้ไหมคะลองสวมให้ดูได้ไหมคะ
เป็น slim fit ไปแล้ว ค่ะ ก็ปีนี้นะคะ 2-3-4 ธันวาคมก็อยากจะเชิญ ท่านเศรษฐาและ ทุกท่านนะคะทีมงานนะคะที่จะมาเที่ยวชมในงานแพร่คราฟต์ค่ะ
ในเรื่องของการผูกห้องในทุกวันนี้ค่ะเรามีการใช้ห้องในเรื่องของเสื้อผ้าแล้วอยากจะให้มีการสกัดในเรื่องของห้องเพื่อที่จะเอามาใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องสำอางต่อไปค่ะเพราะว่าในแพร่เรามีสมุนไพรแล้วก็มีป่าชุมชนที่ทำในเรื่องของสมุนไพรเยอะมากค่ะก็อยากจะยกระดับด้วยเรื่องของนวัตกรรมค่ะ ในเรื่องของการผูกห้องในทุกวันนี้ค่ะเรามีการใช้ห้องในเรื่องของเสื้อผ้าแล้วอยากจะให้มีการสกัดในเรื่องของห้องเพื่อที่จะเอามาใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องสำอางต่อไปค่ะเพราะว่าในแพร่เรามีสมุนไพรแล้วก็มีป่าชุมชนที่ทำในเรื่องของสมุนไพรเยอะมากค่ะก็อยากจะยกระดับด้วยเรื่องของนวัตกรรมค่ะ
ส้มล้นตลาดล้นตลาดก็มาทำเป็นค็อกเทลแล้วก็อยู่เรื่องของแช่แข็งพอถึงเวลามาก็เปิดแล้วก็เติมโซดาเข้าไปทานได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการที่แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำผลไม้ที่ล้นตลาด
โรงงานใหญ่ไม่ได้โรงงานใหญ่
โรงงานใหญ่ครับตอนนี้แพร่ใช้งบจังหวัดสร้างอยู่ประมาณ2โรงงานโรงงานหนึ่งประมาณ100 กว่าล้าน
เรามีแบรนด์อาหารเพื่อไทยด้วย
และค่าอาหารนะครับก็จะทำออกมาเป็น แยกส่วน
ภาครัฐที่จะมาช่วยเพิ่มศักยภาพเมือง ซึ่งถ้ามีหอดูดาวเนี่ยแพร่จะเป็นจังหวัดเมืองรองจังหวัดแรกนะครับที่มีหอดูดาวอันนี้คือภาพที่ว่าหอดูดาวกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย เช่น เชียงใหม่พิษณุโลกโคราชและก็สงขลา ถ้าแพร่มีแพร่จะเป็นเมืองรองเมืองแรกครับเป็นการเสริมศักยภาพของเมืองรองครับ
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างนี้อะไรครับ
ใช่เลยครับ การท่องเที่ยวครับ เราทำตัวเลขขึ้นมาตัวเลขหนึ่งว่า สมมุติว่าคนมาเที่ยวแพร่เป็นครอบครัวเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยวันหนึ่งสัก300 คนเดือนหนึ่งก็ประมาณ10,000 คน แต่ละคนจับจ่ายอยู่ประมาณ1,560 บาทซึ่งเป็นตัวเลขจากทท.แพร่ครับเราก็มาคูณเป็นตัวเงินออกมาเนี่ยจะได้เดือนหนึ่ง27 ล้าน ปีหนึ่ง180 ล้านครับนั่นแปลว่าถ้าได้รับลงทุนโครงการนี้ไปเนี่ยผมเข้าใจว่าโครงการอยู่150ถึง200 ล้านภายใน1ปีเนี่ยรายได้เข้าจังหวัดแพร่180 ล้านซึ่งเป็น return on investment
แต่ว่าทำไมต้องทำที่แพร่
ทำไมต้องทำที่แพร่
มีภูมิศาสตร์พิเศษหรือเปล่า
สิ่งที่น่าสนใจก็คือหนึ่งเลยนะครับในภาคเหนือทั้งภาคเนี่ยเรามีหอดูดาวหลักๆอยู่ที่เชียงใหม่ก็คือสถาบันดาราศาสตร์ แต่ภาคล้านนาตะวันออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยไม่มีครับนั่นแปลว่าถ้ามีที่แพร่เนี่ยเราเซิร์ฟอีก7จังหวัด แปลว่านักเรียนนักศึกษาไม่ใช่แค่ที่แพร่นะครับที่น่านพะเยาทำไมต้องน้องๆพวกนี้จะไปดูดาวตื่นตี 3ครับทำไมครับเพราะนั่งรถบัสจากน่านตี 3เพื่อไปถึงที่เชียงใหม่ตอน8 โมงเช้าครับแต่ถ้าเรามีหอดูดาวที่แพร่เขาใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งที่จะเดินทางมาสัมผัสกับวิทยาศาสตร์ใกล้ๆตัวเขาที่แพร่ได้สุโขทัยชั่วโมงนิดๆพะเยาชั่วโมงครึ่งอุตรดิตถ์60 กิโลเมตรนี่คือสิ่งที่จะได้นะครับรวมไปถึง ธุรกิจที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นร้านของฝากร้านค้าที่พักได้หมดครับ เริ่มที่